สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาไปหาแนวกินเที่ยงค่ะ พาไปหาบักหุ่งมาตำค่ะ หาหุ่งในสวนเขาค่ะ ตำกินเที่ยงแซ่บๆเลยค่ะ ไปกันเลย นี่คือสวนบักนาวเด้อค่ะ สวนบักนาวของเขาปลูกไว้ ปลูกเองค่ะ
เอาหน่วยนี้เอาหน่วยนี้พอดีบ่น้อยบ่ใหญ่เกินไป บิดเอาเลยค่ะ อยากต้นอยากต้นเลยค่ะ กินเที่ยง
สวัสดีค่ะมื้อนี้ที่มาตำซั่วกันเลยค่ะตำซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆนัวๆเด้อค่ะ นี่เส้นมะกอ นี่ข้าวปุ้นเด้อค่ะ อันนี้ก็เครื่องปรุงเครื่องตำเลยค่ะมะกอกมะเขือเคีย ผักหอมเปรย์มะพริก อันนี้ปูดองเลยค่ะ แซ่บนัวเลย ปูดอง ปูนาดอง ดองเองค่ะ ตำพริกเลยค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายค่ะ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องค่ะ ต่อไปใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลูกตำค่อยยั่ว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 เอา หน่วยดิบหน่วยสุกใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปก็ยั่วยั่วมะเขือเทศให้มันแตก มันเป็นน้ำค่ะ ยั่วยั่วจ้ะ ตำแห้งมันสิฟงใส่จ้ะ หนึ่งสอง ต่อไปใส่บักนาวค่ะ บักนาวลงไป
ใส่บักนาว บักกอกค่ะ กอกใส่ไปเลย ของแซ่บของนัว ใส่ลงไปให้หมด ตามด้วยปลาร้าค่ะ แซ่บนัวค่ะ ขึ้นอยู่กับปลาร้านี่แหละ แซ่บสินัว มักหลายใส่หลายค่ะ ใส่หลายๆมันค่อยแซ่บ ปลาร้าหลายๆ ผงชูรสค่ะ ปูดองค่ะ ปูดองดองเอง น้ำปลานี่เอาจากปูดองใส่ก็ได้ค่ะ จะได้หอม ใส่เลยค่ะ ตามเลยค่ะ ต่อไปใส่เส้นค่ะ เส้นบักหุ่งนี่แหละ แซ่บๆนัวๆ เส้นบักหุ่ง ยั่วๆก่อนค่ะ หอมเปรย์ค่ะ ลืมบักถั่วใส่ถั่วแดง ถั่วฝักยาว ขนมจีนเราเลยค่ะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องตำโดนหรอกค่ะ คนเอาก็ได้ แล้วก็ ยั่วยั่วยั่วใส่กันเลยค่ะ แซ่บนัว มาเด้อค่ะ กินตำส้ม ตำข้าวปุ้น ตำซั่วข้าวปุ้น นี่ทอดปลาค่ะ ข้าวเหนียว เที่ยงค่ะ แซ่บนัวนำกันค่ะ ยาวเลยค่ะ มาซีมเลยค่ะ ตำข้าวปุ้นเนาะ ตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ แซ่บนัวค่ะ แซ่บ